รอบนี้ครับมันเก็บแบงค์ร้อยนะครับ อืม อุ้ยกดผิด สวัสดีครับ
Good work taking out that antizin lab.
ก็มา ในการห้องแลบยาเอฟินที่นั่นเธอได้ช่วยชีวิตผู้คน
You've saved a lot of lives.
มากมาย
It's only a matter of time before someone starts another one.
แต่เดี๋ยวมีใครคน อื่นเริ่มแลบใหม่อีก
The danger is all those empty antizin bottles out there.
สิ่งอันตรายคือขวดยาที่เป็น ปลอมข้าง นอกนั่นผู้คนโยนพวกมันทิ้ง ไปและนั่นจะใครก็สามารถเติมสิ่งที่พวกเขาต้องการ
People throw them away, and then anyone can refill them with whatever they like.
ลงไปได้
You better start to
เธอควรเลิกทำลายพวกมันไปดีกว่า รับรวงตุกฝูงไปแล้ว
Brecken is offering a ten dollar bounty for every bottle you runners find out there.
แจ็คเคนเสนอ เงินสิบล้านดอลลาร์สำหรับทุก คนขวดที่ นักวิ่งพวกคุณเจอข้างนอกนั่น โทษทีนะครับมีปัญหา การแจ้งเตือน ไปไกลๆเลย ขอโทษทีครับ โอ้ได้ไหมไม่ได้เว้ย หมอไป เลย
Hey, Doc, you got a minute?
หมอคุณไปแล้วแป๊บนะ
Oh, it's, uh, Kane.
โอ้นั่นเคนใช่ไหมฉันต้องการช่วยอะไรบางอย่างให้เธอได้บ้าง
Uh, how can I help you?
ใช่ไหมจะช่วยเธอบ้างจำได้ไหมเมื่อผม
Crane,
บอกคุณเกี่ยวกับคน
remember when I told you about that weird infected I saw?
ติดเชื้อแปลกๆผมเห็น แบบว่า
You know, the one who took one look at me and hauled ass away?
เจ้าตัวที่เหมือนผมเห็นแป๊บเดียวแหนมอ่ะ
Well, I just saw another one, and it did the same thing.
ผมเคยเห็นอีก ตัวหนึ่งเนี่ยทำแบบ เดียวกันเลย
Hmm.
ฉันเชื่อ ว่าได้ยิน
I believe I have heard your colleagues talk about those creatures.
พวกเธอพูดสิ่งมีชีวิตพวก นั้นพวกเขาเรียกมันว่าตัวชิ่งหนีอ่ะ
Bolters, they call them.
เห็นได้ว่าพวกมันชอบวิ่งบาง
Apparently, they favor certain areas of town over others,
ส่วนของเมืองมากๆที่อื่นแต่ปรากฏ ว่าตอนกลางคืนเพราะเท่านั้นที่จะรู้เธอจับพวกตัว
but only appear at night. I don't suppose you could catch one and bring me a sample of its flesh.
แล้วนำตัวอย่าง เนื้อมันมาให้ฉันได้ไหม
You see,
นี่ คือฉันคิดว่าถ้าเป็นไปได้ฉัน
a thought occurred to me.
รู้แต่ถ้าพวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ชอบพื้นที่ฉันก็ทิ้งเหยื่อ
A long shot, I realize. These creatures favor areas where I left my experimental bait.
ทดลองพวกมันฉันเอา ไว้ ที่ทดลองเอาไว้
Well, let's not get ahead of ourselves.
เอ้ยแต่อย่าเพิ่งพูดไปไกลเลยช่วยเอาตัวอย่างมาให้ฉันหน่อยแต่ถ้ามันต้องสดใหม่ฉัน
Please do obtain a sample,
ต้องเอามาให้กับฉันโดยเร็ว
but it has to be fresh. So you have to get it back to me quickly.
จากนั้นเธอจะกลับมาโดยเร็วโอ เคผมจะ
Okay, and where exactly do I find these things?
หาเจ้าพวกนั้นได้ที่ไหนกันแน่
I'm told that quartermaster chap has been keeping track of them.
มีคนบอกว่าพลาสติกคอย ติดตามอยู่น่ะ โอเครอบ ตึกฝูงดู
Around the tower.
ดานนะ
I hope you find some time to...
What can I do for you?
ฉันช่วยอะไรนายได้บ้าง
Doc Zere says you know where I should look for these, uh,
หมอ เฟเรบอกคุณรู้ผมควรมองหาสิ่งเหล่านี้เออตัวชิ่ง
bolters.
หนี
Super fast infected, covered in big green blisters.
คนติดเชื้อเลยที่ สุดเหรอมันเต็มด้วยเหตุผลน่ะ
Oh, yeah, yeah.
ใช่เลยใช่ฉันสามารถ ชี้ทางที่ถูกต้องให้นายได้
I can point you in the right direction. Here,
นี่นี่นี่ที่นี่ถ้าถามฉัน
here, and here.
ถ้าปัญหาไม่มาหา นาย ก็มีคนที่ต้องไปหา
Though you ask me, if trouble don't come looking for you, no reason to go looking for trouble.
ปัญหา
<laughs> Words to live by, thanks.
ได้เก็บคมทีเดียวขอบคุณมาก นี่กับนี่นี่คือไหนวะ บอกได้งงมาก แอบเข้าไปตึกตัวชิงหนีท่ามกลางแล้วปล่อยเนื้อตัวอย่างล่อ โอเคตัวชิงหนีกดตอนกลางคืน แต่ตัวชี้ฮะ
Crane, you there?
เป็นนายอยู่หรือเปล่า
Hey, what's up, Spike?
เกิดอะไรขึ้นน้ำแค่
Just F Y I, if you need me,
ถามนายน่ะนายต้องการฉันเออฉันอยู่สถานี
I'll be at the ferry station helping Morgan prep the barge.
เรือข้ามฟากช่วยมอร์แกนเตรียมเรือ เข้าถนนโอเค ใต้ก่อนคืนยังวะเนี่ย เดี๋ยวมันก็ตอนเช้านี่แหละ มึงมาแก
You know, people started believing in angels.
โย นอนครับ มันต้องไปหาตอนกลางคืน และนี่ก็ตอนกลางคืน ชั่วโมงต่อมา ไปดูดิแผนที่แผนที่ กูไม่อยากมาเลยอย่างเงี้ย เดี๋ยวตัวชิงหนีเนี่ยตัวชิงหนี เก็บไปก่อนกันเผื่อใช้ เอ๊ะแป๊บนึงนะ อุ้ยโอ้แม่งขาหักอีกแล้ว ผมคิดได้ได้ครับ สูตรเก่าผมเอง ก็ตรงนั้นคือจุดกำเนิดชิงหนีเราก็ไปเอาตอนนี้กันครับ กูแทบตายแล้วเนี่ย เราต้องมีแผนการครับ การเผื่อแก้ทุกอย่างสถานการณ์ เราจะไม่ทำงานช่วยๆครับ อุ้ย เออมีใครตอนนี้เอามาทำเมืองใช้ฉันจะอยู่แถวนี้ นี่ไง ตีเบาเหลือเกิน เฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ย เออ เออ แม่งเบาเหลือเกิน นี่ยังแรงอีก อะไรวะเนี่ย รู้สึกเป็นมีดผมทำขึ้นมานะใช่ไหม ใช่ครับตีแรงมาก เฮ้ย เสียงตัวอะไรกัน เออ เฮ้ยเร็ว ปิด เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เป็นไง โอ้ยหมดแรง อืม เฮ้ย ดูดิคาคิน อีฟันคอขาดเลยโหดไหม ปึ๊บ เปิด จะได้นะครับ ที่นี้เพิ่งปลอดภัยปลอดภัย นอนครับ โอ้อยู่ใกล้ๆใช่นะ เฮ้ย ไปแล้วเว้ยโอ้ ยหมอนี่ก้อนเนื้อซอมบี้ได้แล้วครับ
Okay, Doc. Comes your chunk of zombie guts.
ผมหมอได้เนื้อซอมบี้ของคุณมาแล้ว โอ้ยอยู่ใกล้ๆเห็นไหมผมวางแผนไว้ดิบดี เฮ้ย มีปัญหาเหรอ เฮ้ย ได้ก็ตรวจสอบ เฮ้ยผมนอนก่อน เห็นไหมวางแผนไว้ดิบดี อย่างชาญฉลาดต้องวิ่งหนีไกลด้วย ผมคิดทุกอย่างยังรอบคอบ แล้วก็ขอเปลี่ยนอาวุธหน่อยเถอะไม่ไหวแล้ว ชอบแบบไม่มีคุณภาพดีแบบนี้ได้ไงวะ เฮ้ย เล่นแบบ play safe ครับ ใช้สมองให้มีประโยชน์หยิบสมองมาจากสมองตามแปลกๆเว้ย คุณจะเองไม่ค่อยได้ใช้สมองมาได้ไงเฮ้ยอย่าพูดงั้นสิมันทำดูแย่นะ รู้ไหม ถ้าเป็นอย่างผมสงสัยเว้ย เออช่างมันเถอะคิดคิดละ อาจจะเอาไม่ได้ก็ได้ครับ ด็อกเตอร์อยู่ไหนครับด็อกเตอร์ ผมเป็นนักผมต้องเป็นอนาคินสกายวอล์กเกอร์อีกนานแค่ไหนเนี่ยฮะ จะโดดถึงไหมเนี่ยลองดูวันยูเฟียส แม่งหลังหักได้เนี่ย ไปไกลเลยไป มาแล้วด็อกเตอร์ ผมเอายาไฟทำประโยชน์มาให้แล้ว นี่น่าเรียกว่าเนื้อมากกว่า
Ah, Crane, come in, come in.
เคนเข้า มาเลยเข้ามาเลยเธอได้ตัวอย่างที่ฉันขอใช่ไหม
Did you get the samples I asked for?
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมฉันเพิ่งบอกด็อกเตอร์เฟ
Excellent, excellent.
เลแคมเดน
I was just telling Doctor Camden about you.
กับเธอ สวัสดีคุณเคนดีใจที่คุณทำงานกับเราคุณฟังดูเหมือนคนที่น่าประทับใจที เดียว
Interesting stuff what passes for blood in this creature.
น่าประทับใจไม่เหมือนในสิ่งชีวิตไว้ต่อแฝงค่อนข้างอันตราย
Photosensitive. Quite deadly if used on a weapon, I'd wager.
ถึงชีวิต หาก ใช้กับอูดเลยฉันเป็นนั้นได้เลยแต่ฉันบอก
But I digress.
แต่ฉันบอกเรื่องนั้นไปแล้ว
My last bit of reagent here,
ฝานทำชีวภาพสุดท้ายของฉันนี่ขวดสุดท้ายสำรองของ
and a reserve vial of... Oh my word.
โอ้นี่มัน เนื้อเยื่อนี่โอ้
It's tissue.
การทดสอบเป็น
It's testing positive for the recombined virus.
บวก สำหรับไวรัสที่เริ่มตัวกันใหม่เคเดนคุณรู้ไหมว่านี่ความว่าความว่าอะไรอ่ะการทดลองเนื้อ
Camden, do you know what this means?
นั้นได้ผล
When I dosed the meat samples with the altered strain, it's had an effect.
เมื่อใส่ยาลงไปในตัวอย่างเนื้อด้วยฝารกลาย พันธุ์ที่ถูกดัดแปลง มันเกิดปฏิกิริยา
This could explain all the different mutations.
สามารถอธิบายการกลายพันธุ์ต่างๆกันไปได้ทั้งหมด
But I can't.
แต่ฉันทำไม่ได้เด็กเทเดน ทำได้เขามีเครื่อง
Camden could.
มือแต่เราไม่มี
He has the equipment, but we have no way to get the research to him.
วิธีที่เอางานวิจัย ส่งไปให้เขา
Well, you can talk to him on the radio.
คุณสามารถคุยกันผ่าน
Why not share the info that way?
ทางวิทยุนี่ทำไมไม่แชร์ข้อมูลด้วยวิธีนี้ล่ะ ข้อมูลมันมากเกินไปเคนจะใช้หลายปีแล้วทั้งคู่คงตายและ
Water, water everywhere, and not a drop to drink.
สลายตัวไปก่อนที่ทำเสร็จ น้ำน้ำน้ำมีทุก จุดทุกที่แต่ดื่มไม่ได้สัก หยด
What if I delivered this stuff to you, Doctor Camden?
ถ้าผมส่งไปให้คุณคุณหลักด็อกเตอร์เฟเลด้วยมืออ่ะทั้งข้อมูลและตัวอย่าง
By hand. The data and the tissue samples both.
เนื้อทั้งสอง อย่าง เคนการเดินทางจากที่นี่มันมันอันตรายมากเลยนะ
Yeah, but it could mean a cure, right?
แต่มันอาจหมายถึงยารักษานะ
You don't know how much this means, dear boy, to me, to all of us.
เธอรู้ว่ามีความหมายมากแค่ไหน พ่อหนุ่ม กับ ฉัน กับพวกเราทุกคน
I'll contact you when everything's ready.
แต่ต่อเธอเมื่อทุกอย่าง พร้อมเธอต้องไปก่อนตอนนี้
You must go now.
มีสิ่งที่ต้องการทำเยอะ
Much to do.
มีสิ่งที่ต้องทำเยอะเลย
Much to do.
เหมือนไล่เลยเว้ย ผมไปเองได้หมอไม่ต้องไล่ก็ได้ นี่เคนนายอยู่นั่นเหรอโออากับฉันออกไประเบิดลังนั่นน่ะ
Wait, you what?
นายอะไรนะบ้าเอ้ยลาฮิมนั่นมันหน้าที่
Fucking hell, Rahim, that was my job!
ฉัน โอ้ใช่สิเพราะนายมือคุณสามารถจัดการวัตถุระเบิดมากกว่าผมสิคุณมาแค่นักท่องเที่ยวคนหนึ่งแต่ฟังนะ เราทำพลาด พลาดเละเลย
All right, what happened? Where are you?
เกิดอะไรขึ้นนายอยู่ไหนบนถนนทุกอย่างเละตุ้มเป๊ะไปหมด
Listen, head to the train yard.
ไปที่รางรถไฟหาที่ ซ่อนแต่กำลังไป
Find a place to hide. I'm on my way.
โอมานข้างหลังคุณข้างหลังคุณ
Rahim!
ลาฮิม
Rahim!
ลาฮิม
God damn it.
ให้ตายไป ไอ้บ้าเอ้ย
Brecken, Brecken, do you copy?
แบคเคิล ไหนฉันไหม
Yeah, I copy.
ได้ใช่
What is it?
อะไรเหรอ
I'm on my way to get Rahim.
จะลอง ไปเอาตัวลาฮิม ลาฮิมไปที่ตึกสูง
Rahim? He's here in the tower.
No, he's not.
เปล่า เขากับโอวาไประเบิดราง
He and Omar went to blow that nest, and now they're in trouble.
นั่นแล้วตอนนี้กำลังเกิดปัญหา
What?
อะไรนะไอเวนเอ้ยพวกเขาเอาระเบิดมาจากไหนกัน
Well, I...
ฉันคือ ขโมย มาจากไรอ่ะ
Look, I stole them from Rais.
โอ้พระเจ้าช่วยให้ตายสิ
I'm close. I'll get him to safety, Brecken.
ฉันรู้อยู่ ใกล้แล้วพาเขาไปที่ปลอดภัยแบ็คเคน
You damn well better.
นายช่วยเขาให้ได้นะนายช่วยเขาให้ได้ได้ยินไหมนายช่วยเขาให้ได้ฉันจะเตะตูนมันเจ็ดรู้เรื่องนี้หรือเปล่า
No, she doesn't.
เปล่าเธอไม่รู้ เธอประการมากเรื่องอย่าบอกเธอเธอออกไปตามหาเขาแล้วฉันไม่ต้องการให้เธอทำตัวเองตายอีกคนให้ตายสิได้แต่ผมตายได้พี่นะใครจะบิงระเบิดตัวหน้าอีกฮะเออไปไกลๆเลยเพื่อนเฮ้ยบ้าเอ้ยไอ้ทำบ้าอะไรเนี่ยลาฮีมถูกฟะไก่เจ้าโอ๊ยอุ้ยงานเข้าพี่ไม่ได้มองทางเฮ้ยรีบปิ้งชิ่งเลยครับพี่โอ้ใช่ว่ากับพร้อมนะโอ้เกือบตกเฮ้ยสองร้อยเมตรครับข้างบนเหรอตัวขึ้นเป็นไงวะเนี่ยเออแม่งเอ้ยเจ็บขาเลยนี่ไงทางขึ้นรถตู้มันชนตรงนี้ได้ไงวะเนี่ยอยากรู้
Oh, shit.
อีเวนแย่แล้ว
This is not good.
ใครอยู่นั้นวะนั่นอ่ะเฮ้ยใช่เปล่าวะไม่ใช่ใครวะเนี่ยคนติดเชื้อด้วยเฮ้ยนี่ไงบ้า อ๋อนี่ด้วย มีลาฮิมแล้วเว้ยมาจากคนหัวล้าน
Rahim, where the hell are you?
ลาฮิมนายอยู่ไหนน่ะ
Brecken, it's me.
แบคเคนฉันหาเองฉันเจอศพ
I found Omar's body on the overpass, but no trace of Rahim.
โบอาบนทางด่วนไม่มีร่องรอยลาฮิม ไม่ว่าจริงนายพอรู้เขาอยู่ไหน
I told him to hide in the train yard.
ฉันบอกเขาให้ ซ่อนในร้านรถไฟอ่ะนายหาเขาไม่เจอได้ยินไหมไอ้จิ๋วนั่นน่ะต้องหาวิธีอยู่ เอ๊ะ บอกว่ารางรถไฟก็เถอะรางรถไฟทางไหนวะ เด็กเวรเอ้ย ฮึ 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 ไอ้ตัวตัวอ้วกมากไปแล้ว ทางขึ้นก่อนทางลงทางลง อาฮีมนะอยู่เปล่า
I found Omar's body on the overpass.
มันเจอศพโอบาทางด่วนอาฮีมต้องหนีรอด ไปไหนแน่
Rahim must have gotten away.
อาฮีมถ้าเอ็มไม่รอดนะฉันได้เตะนายแน่ อาฮีม โอ้ เฮ้ยแหงไปเยอะเลยไอ้พวกเป็ดจะส่งพวกแกลงไปนรก ไม่ไงนรก นรกพันใหม่ โย่พวก รู้จักเด็กที่ชื่อเวลาฮิวเปล่า เฮ้ย ตายนี่หว่า เออ นี่ไง แหลกโคตรๆ อยู่นี่แน่ๆ เฮ้ยอะไรกัน เพื่อนเก่ามาอีกแล้ว อ้วก มาทำไมเนี่ย เออ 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 อีนี่เนี่ยหาเรื่องกันจริงเลย
Rahim!
ลาฮิม
Crane,
เคน จะไม่คิดว่าผมจะรอดอ่ะผมเลยตั้งระเบิดเวลาไปแล้วมันจะระเบิดในเวลาน้อยกว่าห้า ที
Oh shit, kid, you're bleeding.
เวนะอีหนูในเลือดไหลโอ้โอ้ฉันเป็นตัวเองนะไม่เป็นไรอย่าเอ้ยแค่ระเบิดไปวางฟ้า
All right, don't move.
อย่าอย่าเข้าใจแล้วใช่ไหม
You got it? I'll, I'll be right back.
ฉันกลับมาทันที แม่งเอ้ยระเบิดในห้าโอ้โหเหลือสามที มีทางเข้าระบายทางดีอยู่ใกล้ระเบียงอ่ะเจอละ อุโมงค์นั้นมันพานายไปยิงทางล่วงที่นั่น โอเคเข้าใจละ เวลาอีกสามนาทีเองเนี่ย ผ่านไหมเนี่ยสามนาทีเนี่ย ตัง ทำไมตูต้องมาเจออะไรอย่างงี้เพราะเด็กเวรนี่ด้วยนะฮะ ความพีจะคารมโลกแตกครับ เอานี่ เฮ้ย
Okay, I'm back on the surface.
โอเคฉันกลับสู้บนพื้นแล้ว
See that big ass
เห็นข้างหน้าทดลองไหมธนาคารขวาข้างในรถเข้าไป เมื่อนายเข้าไปในอาคารมุ่งหน้าชั้นบนแต่ต้องระวังระเบิดที่เสาน้ำหนักขนาดใหญ่สักเสาหนึ่ง
On one of the big support columns.
โอเค มาแล้ว ไงเพื่อนเก่า เฮ้ยเออ เออ
Okay, first one set.
เฮ้ยโอเคฉันวางแล้วโอเคฉันต้องหาบันไดลงชั้นถัดไป เฮ้ยเออหาตั้งใจฟังแล้วขึ้นถัดถัดไป โอเครู้แล้ว แม่งก็เยอะ หายนายเจออย่างเสาแรก เฮ้ย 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 โย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเออ เฮ้ย
All right, got it.
โอเคเข้าใจแล้ว โอเควางระเบิดที่อลังการครับ เฮ้ยแย่แล้วยักษ์ ผิดทางปล่อยไปเออ โอเคเรียบร้อยเยี่ยมมากพันนี้เพนเลย บ้าไม่บอกแต่แรกวะ เออโหจากรางระเบิดครับ อย่า เออ โอ้เหนื่อยวะ โอ้โหตะลึงโลกเลย
Hey, Rahim!
แต่ฮิปไปแล้ว พวกนายทำเร็จไอ้หนูได้ยินไหม
It worked, man! Hey, your plan worked, kid!
โอ้โหได้ยินไหมโอ้โหฝุ่นเต็มหน้าเลย
Hey, do you copy?
นี่ฉันไหม รีบ รีบลงดีกว่า ไป วางระเบิดสำเร็จแล้วครับแต่เขาก็มันไกลนะใช่หรอปะ เฮ้ย ลาฮิม เพลงนายหายเพื่อน ตื่นหรือเปล่า
Come on.
ลาฮิมนี่ฉันเองฉันทำได้แล้ว
Rahim! Hey, it's me, kid. I did it!
จะเปิดประตูหน่อย
Oh, God. Oh, Rahim! Oh, you should have seen it.
นายจะได้เห็นกับตานะ
Oh, God. The whole damn building came down!
อาคารทั้ง ลวกลงมาเลยอ่ะ
Oh, shit!
เวรแล้ว
No, no,
ไม่ไม่ไม่ลาฮิมหยุด
Rahim, stop! Rahim!
นี่นายเอง เองเพื่อนมีแค่นาย
It's me!
พระเจ้าลาฮิมหยุดนะ
It's me, kid! It's Crane! Oh, Jesus! Rahim, stop! Oh, oh. That's a fucking bite wound?
เป็นแผลกัดต่างหากเว้ย
Oh. Oh,
ไอเด็กโง่เอ้ยปัดป๊อป
you goddamn stupid fucking kid! Ah! Ah! Oh, God.
พระเจ้าเจ็ด
Jade. Uh.
Crane, do you copy? What's going on?
เคนได้ยินไหมเกิดอะไรขึ้น
Brecken.
แบคเคน ลาฮิมตายแล้ว
Rahim. Rahim's dead.
Fuck.
ปาชิปกลับที่นี่ ก่อน
Get back here.
แล้ว
Don't say a word to Jade.
แล้วไม่พูดอะไรกับเจ็ด
Not yet.
ยังหาไม่เจอ โอเคครับ เฮ้ยบ้าเอ้ย บอกแล้วว่าอย่าฟู่อย่าฟู่มึงก็ไม่ฟังกูเลย
Rahim's dead.
ได้ยินตายแล้วเขา คงฉันกับแผลที่
He lied to me about that bite because he wanted me to blow up that fucking building.
กัด ไปให้ฉันระเบิดไอ้ เปรตนั่นฉันไม่รู้ว่าจะบอกเจดยังไง อ๋อ
Brecken.
แมคเคนเหรอ
How did he die?
เขาตายยังไง
I had to kill him.
ฉันต้องฆ่าเขามันตายไปแล้วเขากลายร่างฉันไม่ทางเลือก
It was too late. He, he turned. I had no choice, I swear.
ฉันสาบานได้
Look, look, he was my friend, too.
คือเขาเป็นเพื่อนของฉัน เหมือนกันเขาเป็นเพื่อนดี
He was the best one I had here.
พูด เท่าที่ฉันเคยมี
I know, I know.
ฉันรู้ฉันรู้เขาทำฉันหงุดหงิดบางครั้ง
He frustrated the shit out of me sometimes.
แต่ฉันก็รักเขาเหมือนเขาเป็นคนในครอบครัวฉัน เอง
I loved him like he was my own kin. Another dead friend.
เพื่อนตายอีกคนน้องชายตาย
Another dead brother.
I trusted him.
ไปอีกคน และเข้าใจด้วยว่า ระเบิดพวกนั้นพระเจ้าบางทีถ้าฉันไม่ปล่อยให้เขาไปที่นั่น
I trusted him with those explosives. God. Maybe if I didn't leave him there, he'd...
เขาอาจจะมี ชีวิตอยู่
He'd still be alive. I... I oh, no.
เจ็ด
Jade.
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
Jade, wait!
รอเดี๋ยวให้ตายสิเจ็ด
Jade, goddammit!
Just,
แค่ให้เวลากับเธอหน่อย
just give her time. She needs to grieve.
เธอต้องการเวลาเสียใจ อะไรวะ
What?
ไปเว้ย
Sarah!
แย่เวแล้ว
Shit! Get down there!
เอาไปที่นั่นแล้วปล่อยให้มันเอาตัวเขาไปไม่ได้เออรู้แล้ว
Can't let them take it!
ดี มึงทำอะไรกันวะ โว้ย ไปแล้ว
Hey, look over there!
เฮ้ย
I'm going to
เฮ้ย อ๋อโอ้ยมีระเบิดโอ้โหมีกระสุน เฮ้ยโอ้ยเวรอะไรไง แป๊บนึงนะขอเปลี่ยนก่อน เฮ้ย เจอ กระสุน เฮ้ย เฮ้ย โอ้ของดีๆทั้งนั้น ไปเลย มีใครอยู่ข้างในมันเอาตัวไฟเล
There's no one inside. They took Zere and drove away.
ไปออกไป เอางานเข้า ดรไฟเลครับ บ้าชิป
Shit! Brecken.
ไปแค่นไฟเลถูกลักตัวไปรถบวงเขาถูก
Zere's been kidnapped.
เผา
His trailer's on fire.
ไปเกวนเอ้ยนายเห็นว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อนายได้ทำอะไรให้ไร้โมโหนายคุณไม่ควรมุ่ง ปอกเรียนไปเลยคนของเราบังจับกลุ่มใหญ่มุ่งหน้ากลับไปยังป้อมการไร้นั่นต้อง เป็นพวกมันจับไฟเลไว้แต่เพียงนั้นแล้วหาตัวเขาแล้วพากลับกลับมาโดยชีวิตได้ยินไหม เออดีแล้ว เออ ไกลเกิน